หลายศตวรรษที่ผ่านมา ประเทศไทยพัฒนาอย่างรวดเร็วในทุกๆด้าน การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง ก่อให้เกิดผลกระทบต่อวิถีชีวิต ค่านิยม พฤติกรรมการประกอบอาชีพ จนนำไปสู่ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล กลุ่มองค์กรต่างๆ การแก้ปัญหาดังกล่าว นับวันจะซับซ้อนขึ้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยกฎหมายเป็นหลักสำคัญในการสร้างความสงบให้แก่สังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ได้เล็งเห็นความสำคัญของการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ในด้านกฎหมาย เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคม จึงได้เปิดสอนหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตขึ้นในปี 2548 โดยในขณะนั้นได้เป็นสาขาหนึ่งในสังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และได้เริ่มทำการสอนหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาการบริหารงานยุติธรรมและสังคม ขึ้นในปี 2552 เพื่อมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาสังคม และอาชญากรรมแบบบูรณาการมากยิ่งขึ้น คณะนิติศาสตร์ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของคณะผู้บริหารชุดปัจจุบัน ประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วลัยพร พรพงศ์ คณบดีคณะนิติศาสตร์ อาจารย์ไวยกุล คองยุทธ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษา อาจารย์ทิวาวรรณ อายุวัฒน์ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพ
สวัสดีครับ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี มีหลักปรัชญาที่สำคัญคือ ยึดมั่นหลักนิติธรรม เป็นผู้นำด้านการพัฒนา สร้างเสริมคุณค่าประชาธิปไตยให้ยั่งยืนครับ
คณะนิติศาสตร์มีความพร้อมและความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์และพัฒนาองค์กร
ทั้งในด้านการจัดการเรียนการสอน การวิจัย เพื่อพัฒนาบัณฑิตที่มีคุณภาพ โดยมีวิสัยทัศน์ที่สำคัญดังนี้ค่ะ
การเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่การเป็นนานาชาติ การบริหารงานวิจัย การจัดการเรียนการสอน การเตรียมความพร้อมเพื่อการมีงานทำของบัณฑิต การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ การให้บริการวิชาการแก่ชุมชน การจัดระบบสนับสนุนนักศึกษา
ในปัจจุบันคณะนิติศาสตร์เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี 2 สาขาวิชาคือ
สาขาวิชานิติศาสตร์ ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต บัณฑิตที่จบการศึกษาสามารถประกอบวิชาชีพได้หลากหลาย เช่น นิติกร ทนายความ นักกฎหมาย และมีสิทธิสอบเป็นอัยการหรือผู้พิพากษา โดยหลักสูตรผ่านการรับรองจากนิติบัณฑิตสภา ในปีพ.ศ. 2533 สาขาวิชาการบริหารงานยุติธรรมและสังคม ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต บัณฑิตที่จบการศึกษาสามารถรับราชการในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม เช่น นักอาชญาวิทยา นักทัณฑวิทยา เจ้าหน้าที่ตำรวจ พนักงานคุมประพฤติ นักสังคมสงเคราะห์ ตลอดจนนักวิจัยอิสระ นอกจากนี้ เพื่อตอบสนองนโยบายของประเทศและภูมิภาคอาเซียน สู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน คณะนิติศาสตร์จึงได้เปิดหลักสูตรสาขาวิชากฎหมายเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศ นานาชาติ เพื่อสร้างบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในด้านกฎหมายเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการติดต่อสื่อสารได้เป็นอย่างดี เพื่อช่วยเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการ ทั้งภายในและภายนอกประเทศ บัณฑิตที่จบการศึกษาในสาขานี้ จะสามารถประกอบอาชีพต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ เช่น เป็นที่ปรึกษากฎหมายเศรษฐกิจ เป็นนักวิเคราะห์การลงทุน นักเจรจาการค้า ในองค์กรเอกชน องค์กรของรัฐ ตลอดจนองค์กรระหว่างประเทศ เป็นต้น นอกเหนือจากการเรียนการสอนตามหลักสูตรแล้ว คณะนิติศาสตร์ สนับสนุนให้นักศึกษาได้มีการทำกิจกรรมระหว่างการศึกษา เช่น กิจกรรมวิชาการที่ส่งเสริมคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ กิจกรรมกีฬา หรือการส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ หรือรักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม กิจกรรมส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรม เพื่อให้นักศึกษาสามารถอยู่ร่วมกันในสังคม สามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นผู้มีความรู้ ซึ่งควบคู่กับคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึก และมีความรับผิดชอบในการช่วยเหลือสังคมต่อไป
จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาบัณฑิตทำให้บัณฑิตรุ่นแรกของเราที่จบการศึกษาไป สามารถสอบตั๋วทนายได้ถึง 100%และนักศึกษาในรุ่นต่อมาที่จบการศึกษาสามารถที่จะทำงานและมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงถึง 76.71%
คณะนิติศาสตร์ไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาทั้งทางด้านวิชาการ และการบริการทางสังคม การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เพื่อสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความรู้ ให้เติบใหญ่ออกสู่สังคมประเทศชาติ และประชาคมนานาชาติสืบไป
นิติศาสตร์เราเป็นชื่อศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความฝันดังไฟทรนงองอาจกล้าหาญมีวิชาความรู้สู่การงาน จิตใจเบิกบานสร้างคนให้เป็นคน